สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับช่อง One One with Miki อีกแล้วค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการที่เราไม่สามารถใส่เพลงในสตอรี่ Facebook ของเราได้ค่ะ ขออภัยก่อนเลยนะคะที่มิกิทิ้งร้างคลิปนี้ไว้นานแล้วไม่ได้ทำนานเลยนะคะ เพราะเนื่องจากมีงานที่โรงเรียนเยอะมากค่ะ แต่จะรอช้าอยู่ใหญ่เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะให้เรากดเข้าไปที่ Facebook ค่ะ เพื่อจะไปเช็คดูนะคะว่าเรามีเพลงหรือเปล่า กดที่สร้างสตอรี่ค่ะ จากนั้นก็จะขึ้นหน้านี้ค่ะสำหรับผู้ที่ไม่มีฟังก์ชันเพลงนะคะ ก็จะขึ้นแค่ข้อความกับฉากเขียวค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเลือกรูปที่เราต้องการจะลงสตอรี่ค่ะ แล้วมิกิก็เลือกได้แล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราจะเห็นคำว่าสติกเกอร์ที่มิกิวงกลมไว้นะคะ ให้เรากดเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเจอกับฟังก์ชันมากมายเลยค่ะ เราจะสังเกตเห็นถึงฟังก์ชันคำว่าเพลงที่มิกิวงกลมไว้นะคะ ให้เรากดเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราค้นหาเพลงที่เราชอบค่ะ เราจะเอาเพลงอะไรก็ได้นะคะ เมื่อเราค้นหาเพลงที่เราต้องการเจอแล้วนะคะ ให้เราลองฟังเพลงดูค่ะว่าเป็นท่อนที่เราชอบหรือเปล่าค่ะ แต่จะเป็นบางเพลงเท่านั้นนะคะที่จะมีเนื้อเพลง อย่างเพลงที่มิกิเลือกมาก็มีเนื้อเพลงนะคะ ก็ให้เรากดเข้าไปที่เพลงที่ต้องการเลยค่ะ ขออนุญาตปิดเสียงเพลงตรงนี้นะคะ เพราะเกรงว่าจะติดลิขสิทธิ์ค่ะ เมื่อเรากดแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นมาหน้านี้ค่ะ เราสามารถเลือกตัวอักษรได้นะคะ ว่าจะเป็นแบบไหน ไม่ว่าจะขึ้นมาเป็นเนื้อเพลงแบบนี้ หรือว่าเราจะขึ้นมาเป็นแบบว่าเป็นตัวเพลงแบบนี้ แล้วก็ชื่อเพลงนะคะ เราก็ลองเลือกที่เราถูกใจดูค่ะ เมื่อเราเลือกเพลงเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรากดคำว่าเรียบร้อยค่ะ หลังจากกดคำว่าเรียบร้อยก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็สามารถแชร์ลงสตอรี่เราได้เลยค่ะ เรามาดูกับวิธีต่อไปกันดีกว่าค่ะ วิธีที่ 2 ค่ะ คือการที่เราจะถอนการติดตั้งแอป แล้วก็โหลดเข้ามาใหม่นะคะ เสมือนเป็นการกับรีเซ็ตแอปค่ะ และวิธีที่ 3 นะคะ ก็คือการที่เราจะไปอัปเดตใน Play Store ได้ตามนี้เลยค่ะ โดยให้เราออกจากหน้า Facebook ก่อนค่ะ จากนั้นให้เรากดเข้าไปในแอป Play Store ที่สามารถโหลดเกมหรือแอปต่างๆ ที่เราใช้กันทุกวันค่ะ ให้เราพิมพ์หาคำว่า Facebook ค่ะ พิมพ์ตามนี้เลยนะคะ จากนั้นก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ค่ะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้อัปเดตนะคะ ให้เรากดอัปเดตไปได้เลยค่ะ ก็กดเข้าไปแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมิกิจะตัดไปตอนที่อัปเดตเสร็จแล้วเลยแล้วกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อัปเดตเสร็จแล้วค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เรากดเปิดเลยค่ะ อู้ตายแบตหมด <laughs> อ่ะ ช่างมันช่างมัน เราก็กดเปิดมาใน Facebook นะคะ เราก็จะกลายเป็นขึ้นหน้าแบบนี้ขึ้นมาค่ะ ขึ้นว่ารอสักครู่ขณะที่เรากำลังติดตั้งไทยค่ะ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้า Facebook ปกติแบบนี้นะคะ ให้เราลองกดสร้างสตอรี่ดูค่ะ แล้วดูว่ามีคำว่าเพลงหรือเปล่าค่ะ ถ้ามีคำว่าเพลงแล้วเราอยากจะใส่เพลงพร้อมกับรูปภาพนะคะ ก็ให้เรากดคำว่าเพลง แล้วเลือกเพลงที่เราชอบค่ะ Miki ก็จะเลือกเป็นเพลงที่มีเนื้อเพลงนะคะ เราก็เลือกแบบตามที่เราชอบเหมือนครั้งก่อนเลยค่ะ เราก็เลือกไปนะคะ ตอนนี้ก็เลือกได้แล้วนะคะ หลังจากที่เลือกได้แล้วก็กดคำว่าเรียบร้อยตรงด้านมุมขวาบนค่ะ จากนั้นจะขึ้นว่าพื้นหลังแบบนี้นะคะ ให้เราเลือกภาพพื้นหลังที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ภาพอะไรก็ได้นะคะ ถ้าเราเลือกเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถแชร์ลงสตอรี่ในรูปแบบนี้ได้เลยค่ะ หรือถ้าเราอยากจะเอาภาพมาโปะไว้ข้างบนอีกนะคะ ให้เรากดเข้าไปที่Mikiวงกลมไว้ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็กดเข้าไปนะคะ จากนั้นก็จะเป็นวงกลมแบบนี้ที่มีรูปภาพนะคะ ให้เรากดเข้าไปค่ะ ตามที่Mikiวงกลม แล้วเลือกภาพที่เราต้องการ กดเข้าไปเลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็ขยายภาพให้ได้สัดส่วนตามที่เราต้องการค่ะ และจัดตำแหน่งวางทิศทางอะไรให้ตรงตามใจเรานะคะ แล้วก็แปะไปเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ถ้าอยากให้ Miki ช่วยอะไร หรืออยากจะแนะนำอะไรก็บอกกันได้เลยนะคะ เดี๋ยว Miki จะมาทำคลิปค่ะ ถ้า Miki ตอบช้าหรือว่าทำคลิปช้าหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะช่วงนี้ Miki ติดเรียนค่ะ เพราะฉะนั้น Miki ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ